ผู้หญิงทุกคนจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน จากวัยเด็กหญิงเข้าสู่วัยรุ่นหรือวัยสาว ก็จะเริ่มมีประจำเดือน ผิวพรรณก็เต่งตึง เปล่งปลั่ง ขาวใส มีน้ำมีนวล สะโพกขยาย มีเต้านม หน้าอกขยายเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน อุปนิสัย กิริยาท่าทางก็เปลี่ยน มีความเหนียมอาย อ่อนหวานขึ้น เสียงก็เปลี่ยน ช่องคลอดก็สร้างน้ำเมือกเหนียว หรือน้ำหล่อลื่นขึ้นมา มีอารมณ์ทางเพศ รวมทั้งยังมีกลิ่นอายสาวที่ดึงดูดเพศตรงข้าม เพื่อขยายเผ่าพันธุ์ต่อไป ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดมาจากการมีฮอร์โมนเอสโตรเจนทั้งสิ้น แต่ถ้าฮอร์โมนนี้ขาด หรือลดลงเสียแล้ว ก็จะเกิดผลตรงข้ามกันไปเลยก็คือ ผิวหนังแห้ง เหี่ยวย่น มีริ้วรอย คันในช่องคลอด ช่องคลอดแห้ง ไม่มีน้ำหล่อลื่น หมดอารมณ์ทางเพศ หงุดหงิด ความดันโลหิตสูง ความจำเสื่อม ที่สำคัญมากคือ เป็นโรคกระดูกพรุน ผู้หญิงที่สุขภาพดีนั้น จะต้องเริ่มจากสุขภาพภายในที่ดีเสียก่อน เราจึงเน้นไปที่ฮอร์โมนเพศจากธรรมชาติ และเพิ่มอาหารเสริมอื่นๆ ทำให้ผู้หญิงมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ทั้งภายในและภายนอก ผู้หญิงทุกคนมีความปรารถนา อยากสวย อยากผิวขาว ผิวดี อยากเป็นสาวอมตะ หรือดูอ่อนกว่าวัย อยากหุ่นดี หรือดูเซ็กซี่ อยากหน้าอกใหญ่กว่าเดิม แต่ผู้หญิงก็มักพบกับปัญหาสุขภาพภายใน ปวดท้อง เนื่องจากการบีบรัดของกล้ามเนื้อในมดลูก คันในช่องคลอด อักเสบ ตกขาว และที่สำคัญคือมีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในช่องคลอด ทำให้เกิดปัญหาชีวิตครอบครัว มดลูกหย่อนคล้อย มีน้ำคราวปลาหลังการคลอดบุตร ช่องคลอดหลวม ไม่ฟิตกระชับ ช่องคลอดมีน้ำหล่อลื่นน้อย เจ็บปวด หรืออักเสบเวลามีเพศสัมพันธ์ สาเหตุเพราะฮอร์โมนเพศลดลงรวดเร็ว ปรับตัวไม่ทัน และในวัยสูงอายุหรือวัยชรา ระบบกล้ามเนื้ออ่อนล้า มีปัญหาในเรื่องการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ เราจึงมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Fiti-Na มาช่วยท่านยังไงล่ะ สินค้าเราสามารถตอบโจทย์ ความปรารถนาหรือความต้องการของคุณผู้หญิง อย่างตรงจุดและตรงประเด็น Fiti-Na คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีฮอร์โมนเพศหญิงจากธรรมชาติ และส่วนประกอบอื่นๆ ที่ช่วยลดปัญหาสุขภาพภายในของผู้หญิง แล้วยังมีผลเพิ่มสุขภาพภายนอกที่ดีของผู้หญิง อย่างที่อยากได้หรือต้องการอีกด้วย ส่วนประกอบสำคัญคือเบต้ากลูแคนที่ช่วยดักจับทำลายเชื้อโรคต่างๆในร่างกาย ลดการอักเสบ การติดเชื้อ เพิ่มการสร้างคอลลาเจน ให้ผิวนุ่มนวลเนียนสว่างสดใสขึ้น คอลลาเจนเปปไทด์ ชนิดมีมวลโมเลกุลขนาดเล็กมาก มีผลต่อผิวพรรณให้ขาวเปล่งปลั่งและนุ่มนวลเนียน โปรตีนจากถั่วเหลือง เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง ลดปัญหาต่างๆของผู้หญิง เรียกความสาวกลับคืนมาอีกครั้ง สารสกัดจากทับทิม มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ต้านความเสื่อมของวัย สารสกัดจากชาเขียว มีสารช่วยต่อต้านมะเร็ง ลดน้ำหนัก ลดคอเลสเตอรอล และความดันโลหิต กรดอัลฟาไลโปอิก มีสารต้านอนุมูลอิสระ แรงกว่าโคคิวเทน สี่ถึงห้า เท่า และแรงกว่าวิตามินอี วิตามินซี ห้าสิบ เท่า ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดอาการแข็งตัวในหลอดเลือด การอุดตันของหลอดเลือด สู่สมองและสู่หัวใจที่ทำให้ตีบตันได้ เอสคอบิกแอซิด ช่วยบำรุงผิวพรรณ เสริมสร้างคอลลาเจน ต้านอนุมูลอิสระ และชะลอผิวหนังเหี่ยวย่น แมกนีเซียมสเตียเรต กระตุ้นให้สร้างโปรตีน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาทได้ดีขึ้น เรียกความสาวกลับคืนมาอีกครั้ง สร้างความมั่นใจในความเป็นสาวอีกที ที่ต้องสวยกว่าเก่า สาวกว่าก่อน อ่อนกว่าวัย หุ่นดีกว่าใคร และหน้าอกใหญ่กว่าเดิม สร้างความมั่นใจด้วย Fiti-Na สุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี